สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเป็นประจำทางช่อง Cointhai เหรียญไทยนะครับ ก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสะสมเหรียญต่างๆ หรือราคาซื้อขายในปัจจุบันนะครับ มาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าในตลาดนักสะสมมีราคาของเหรียญต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้มีเหรียญมาให้ชมกัน1เหรียญครับ เป็นเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่ 5 ปี 1966 นะครับ หรือถ้าเทียบกับพ.ศ.ก็จะเป็นพ.ศ. 2509 นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปนี้นะครับ รูปคล้ายๆกับพระบรมมหาราชวังนะครับ สภาพสวยมากนะครับ เป็นเหรียญเนื้อน่าจะนิกเกิลนะครับ ถ้าคิดไม่ผิดนะครับ เนื้อคงจะเป็นนิกเกิลนะครับ ผมดูเนี่ยฮะตามรูปเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามมากนะครับ ขนาดของเหรียญเส้นผ่าศูนย์กลางโดยประมาณ 30 มิลลิเมตรขอบจะเป็นขอบกระบอกนะครับเนี่ยขอบเรียบนะครับ ขอบกระบอก ขอบเรียบครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นรูปของสัญลักษณ์เอเชียนเกมเนี่ยนะครับ เป็นรูปห่วงเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีแบงคอก 1966 เนี่ยนะครับ ที่ริมขอบเหรียญด้านล่างเนี่ยนะครับนี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมแกะออกมาจากซองนะครับ แต่นานแล้วครับ สภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเหรียญที่อยู่ในซองนี่นะจะสวยมากเลยนะครับ เป็นสภาพ UNC ครับ อันนี้จะน้ำทองสวยๆเลยนะครับ อยู่ในซองนี้ครับ แต่ผมไม่ได้แกะ ผมเก็บแบบนี้ครับ มันจะได้ไม่เก่า สภาพสวยๆครับสำหรับท่านใดมีความต้องการอยากจะเก็บสะสมก็ เราก็ให้แลกนะครับ ในราคาเหรียญละ 300 บาทครับ สภาพ UNC นะครับ ซีลเดิมๆครับ เป็นซีลเดิม ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ให้แลกในราคาเหรียญละ300 บาทค่าจัดส่ง40 บาทนะครับ บ้านละ40นี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับปีลึกๆครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้สวยมากเลยนะครับ น้ำทองจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญเลยนะครับ เหรียญจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญเลยนะสภาพ UNC เลยนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ปี 2509 นะครับ นี่ครับ น่าเก็บสะสมมากๆเป็นเหรียญหายากเหมือนกันครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญเอเชียนเกม เป็นเหรียญชนิดแบบว่าเหรียญ1 บาทอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นคนละอย่างอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกครับ นี่ครับเป็นเหรียญนิกเกิลขนาด30 มิลลิเมตรนะครับขนาดใหญ่ครับ น่าเก็บสะสมนะครับ เป็นเหรียญหายาก พอสมควรนะครับนานๆจะเจอสภาพแบบนี้นะครับ สภาพอยู่ในซีลเดิมๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ท่านใด สนใจอยากจะแลก ก็ติดต่อมาเลยนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ 0969263182 ครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ 0969263182 ครับ นี่ครับสภาพสวยๆ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะครับ แลกเหรียญละ300 บาทครับค่าจัดส่ง40 บาทครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ